ได้ทุกตัวเลย
มาดูตู้เชื่อมปั่นไฟนะครับตัวนี้เป็นของ คูโบต้า
ใช่ อันนู้นน้ำเต็มเลยไม่รู้อันไหนน้ำเต็มเลยเฮีย นู้นนะ
นี่นะ
น้ำเต็มถ้อยเสียเลยมีตัว ข้างบน
นะครับ ตัวนี้ปรับไฟ นะมีตัวนี้ขั้วบวก ขั้วหลักนะ แล้วก็มี1 2 3นะ เวลาเชื่อมเราก็ใส่ขั้วนี้ขั้วหลักขั้วบวก เราเลือกเอา นะครับ ตัวนี้คันเร่งนะคันเร่ง นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe นะครับ 0816221299 0816221299 นะครับนอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะครับขายเหมาก็ได้นะครับยินดีนะครับ ท่านใดที่มีกำลังแล้วก็ ยินดีนะครับที่จะซื้อเหมา ขายเหมาได้เลย อ่ะลอง test ลองสตาร์ทดู นะ 260S ลองเลย อันนี้ลวดใหญ่เลย
รถใหญ่
ลวด L56 เอ้า โอ้ แรงมากเลย แรงมากเลย โอเค เอาลวดเล็ก เครื่องดีมากๆเลยนะ โอเค
ไฟมันแรง ต้องแรงไฟมันแรง
เบาดับนะครับ ตัวนี้เบาดับนะ ก็ลองโทรไปสอบถามกันดูครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ
เดินเหยียบนะใครเดินเหยียบแล้วเสร็จเนี่ย
นะ เครื่องเดิมๆสวยๆอยู่เลยนะครับ
กำลังดีด้วย
กำลังดี
เครื่องตัวนี้กำลังดี
3 สูบนะ
สามตู้
เดี๋ยวเอาหัวคีบมา หัวคีบมาเส้นหนึ่งเดี๋ยวมาเคลียร์ดูนะ
หัวขี้ นี่อยู่นี่
เอามา
เพราะมันใช้พ่วงอยู่เฮีย
เอา สตาร์ทติดง่ายนะครับ เอามาเลย นะมาเคลียร์ดู เอาคีบขั้วบวกไว้ มาเลย เอาเคลียร์ดู ไฟออกนะครับ ไฟออกนะครับ ไฟออกทุกหัวโอเค นะ
ออกทุกหัว
ใช้งานได้ดี นะ เอาลองเชื่อมดูอีกที เอาเลยเอาเลย